เมื่อวานนี้พี่ยังไม่เชื่อจริงๆนะ
เรื่องอะไรคะ
ใครปล่อยข่าว
เรื่องอะไรคะ
ที่เก็บของอ่ะ
อ๋อ
คือก่อนหน้าเนี่ยท่านผู้ชม
เออ
ใครไปพูดนี่ไม่ได้เลยนะ
ที่บอกให้ท่านเก็บของ
คุณธนกรนี่ต้องมา
ค่ะบอกไม่มีมารยาทใช่ไหม
ใช่ไหม
ค่ะ
คุณคุณเป็นรัฐบาลแล้วเหรอ ยังไม่ได้โหวตเลือกประธานเลย
อืม
ใช่ไหม
ใช่
มาเที่ยวไล่คนอื่นใครเป็นคนเริ่มไล่ล่ะคุณรังสิมันต์โรมเนี่ย
ใช่ค่ะคุณโรม
ประกาศยอมรับความพ่ายแพ้หรือยัง
ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วก็บอกให้เก็บของ
นั่น คุณธนกรเนี่ยบอกฟังไม่ได้เลยนะ
อืม
นี่ต้องทำหน้าที่จนนาทีสุดท้าย แต่ผมก็มาสังเกตสังกาประการที่หนึ่งน้องไป อันนี้เป็นข้อสังเกตนะ สังเกตกับแบบการเมืองคงไม่โกรธกันหรอก ท่านนายก เป็นครั้งแรกถ้าดูดีๆนะที่ท่านบอก ท่านกำลังทำหน้าที่อยู่พลเอกประยุทธ์นะ
อืม ค่ะ
แล้วท่านบอก นักข่าวก็คงจะพยายามถามให้ท่านหลุดอ่ะ นักข่าวนี่ร้ายนะ ทำเนียบอ่ะ จริงๆสังเกตดูย้อนกลับไป ตอนที่ให้สัมภาษณ์ก่อนจะถึงเมื่อวานอ่ะ
ค่ะค่ะวันวันอังคารที่ประชุมครม.
วันอังคาร วันอังคารวันอังคาร
ค่ะ
สังเกต
นี่เนี่ยค่ะ
อันนี้จะส่งมอบคือบางท่านจะต้องหันไปมองแล้วสังเกตดูเวลาคำถามอะไรอย่างเงี้ย ท่านจะต้องหันไปหาใครหันซ้าย
คุณธนกร
หันไปหาคุณธนกรแล้วยิ้ม
และยิ้มกันค่ะ
แล้วหันมาตอบ ท่านผู้ชมสังเกตดู เป็นครั้งแรกที่ท่านพูดถึงการส่งมอบงานนะ
ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นคำถามนะ
ค่ะ
แต่ท่านบอก ไอ้ผมอยู่มาเก้าปี สองครั้ง ก็ไม่เคยมีใครมาส่งมอบอะไรเนี่ย อ้าว
แสดงความยินดีกับสสป้ายแดงอย่างท่านพลเอกประวิตรยังไงบ้างคะ ครั้งแรกของท่าน
อ่าการรับรองก็ยินดีท่านไปแล้วล่ะยินดีทุกวันอยู่แล้วล่ะกับท่านอ่ะ
ได้ข่าวแล้วที่มีข่าวว่าพลเอกประวิตรจะเป็นนายก
ยังไม่ได้ข่าวเลยนะจะเป็นได้ไงไม่รู้กัน ก็ไปว่ากันดูในกระบวนการเขาเรียกอะไร จะตั้งรัฐบาลผมยังไม่รู้อ่ะผมยังไม่เคยเกี่ยวข้องผมบอกแล้วไงว่าทุกอย่างก็เป็นตามกระบวนการนะในเรื่องของทางการเมืองก็ว่ากันไปนะจ๊ะก็ยินดีกับทุกคนอ่ะผมก็ยินดีกับสสใหม่ป้ายแดงทุกคนนะนะ ก็ขอให้อยู่กันให้ครบกันละกัน ก็หลายคนอาจจะมีมีปัญหาบ้างอะไรบ้างกันแล้วแต่ท่าน
กระแสข่าวก็มีว่าพรรคขั้วรัฐบาลเดิมจะจับมือกับพรรคเพื่อไทยที่จะเสนอชื่อแข่งกับพรรคก้าวไกล
ก็ก็เป็นข่าวไงข่าวโคมลอยโคมจมบ้างมาก็ว่าไป
แต่มันมีโอกาสไหมคะท่านคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่จะเสนอแข่ง
ไม่ทราบไม่ทราบ
ตามกลไกสภาเราเสนอแข่งได้ค่ะเป็นกติกา
เออก็ไปช่วยเสนอให้ในสภาด้วยแล้วกันเธอ ก็บอกแล้วไงบอกยังไม่ได้คุยกัน ก็ก็ให้เขาดำเนินการตามขั้นตอนเขาไปก่อนสิ วันหน้าก็ทางฝ่ายการเมืองเขาก็ว่ากันเองนะหลายพรรคด้วยกัน
ท่านเตรียมข้อมูลที่จะส่งต่อให้รัฐบาลใหม่แล้วใช่ไหมคะหมายถึงว่าในส่วน
ก็มีก็ต้องมีทุกกระทรวงเขาเตรียมไปหมดแล้วล่ะผมเข้ามาผมไม่มีใครส่งผมสักคนเลย ทั้งสองครั้งอ่ะไม่มีใครส่งผมสักคนนะ ก็ต้องมาก็ทำสิก็วันนี้ท่านก็รู้บทอยู่แล้วเนี่ยผมเห็นท่านก็มาพูดตรงนู้นตรงนี้เยอะแยะไปหมดแล้วสิ่งที่เราทำอ่ะ ดีบ้างไม่ดีบ้างก็แล้วแต่ท่านท่านเข้ามาท่านก็ดูแลให้ดีก็แล้วกัน
ท่านจะส่งข้อมูลให้กับตัวเองเพื่อตำแหน่งนายกครั้งต่อไปไหมคะ
คุณก็ไปเรื่อยไปเรื่อยกลับมาวกที่ผมอีกผมไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นน่ะตอนนี้นะเป็นเรื่องของ ผู้ที่เขามีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก็ว่ากันไป
ท่านนายกคะการเอ่อมองการเดินสายของคุณพิธาที่บอกว่าเป็นว่าที่นายก
อ๋อไม่มองอ่ะ
มันมีผลกระทบอะไรกับช่วงที่รักษาการของท่านนายกไหม
ไม่มีจ้ะ ก็เป็นสิทธิ์ที่ทำได้ก็ทำไป นะ เหมาะสมไม่เหมาะสมกันแล้วแต่พิจารณากัน
กระแสข่าวว่าท่านจะไปดึงสสเพื่อไทยมาโหวตให้ท่านอันนี้เป็นจริงไหมคะ
พอแล้ว คำถามเธอพอแล้วสุดท้าย
ความยั่วนะ
คะ
มีค่วามยั่ว แล้วท่านก็ไม่หลุดนะที่ต้องมองมุมหนึ่งนะ
ค่ะ ท่านนิ่ง ท่านนิ่ง
ถึงแม้จะมีอารมณ์แซะบ้างสองสามเรื่องนะแต่ตัวอยู่ให้ครบนะ
ค่ะ อืม อยู่ให้ครบก็แล้วกัน
เอาไปดูเถอะที่ไปทำโน่นทำนี่มันเหมาะสมไหมอะไรยังไงแต่เล็กๆถ้าเทียบกับก่อนหน้าแต่สังเกตไหมอย่างที่บอกเขาก็ทำกันอยู่แล้วล่ะหน่วยราชการต่างๆเนี่ยนะ ไอ้ส่งมอบข้อมูลอะไรต่างๆไม่น่าเชื่อเมื่อวานข่าวเล็ดลอดออกมา
ค่ะกระทรวงต่างๆเขาก็เตรียม ค่ะ คือมันมีรายงานออกมาว่าท่านนายกก็เข้าทำเนียบตามปกติ
น้องไบร์ท
ไม่ได้มีวาระงานอะไร แล้วก็บรรยากาศที่ทำเนียบก็ดูเหมือนจะเงียบเหงา
อืม
อันนี้นักข่าวบอก
อ่าก็วันพุธไง
แล้วก็มีรายงานว่าท่านนายกพลเอกประยุทธ์สั่งคณะทำงานให้ทยอยเก็บของใช้ส่วนตัวค่ะ
แหล่งข่าวใช่ไหม
เออ เก็บไปไว้ที่บ้านอย่างเช่นพระพุทธรูปที่นำมาบูชาที่ห้องทำงาน
แล้วมีภาพประกอบด้วยนะ
อันนี้น่าจะเป็นแฟ้มภาพไหมคะ
แฟ้มภาพเหรอ
ใช่
หรือยังไง
เห็นว่าเอกสารต่างๆที่ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ให้ทยอยเอาไปทำลาย
อืม
และบางส่วนก็คือเก็บกลับไป
อืม
อืม
อ่ะ นี่ท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
แหล่งข่าวใช่ไหม
เห็นแหล่งข่าวบอกอย่างนั้น
อืม
ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครใคร
อันเนื่องมาจากกรณีที่นักข่าวก็เขียนข่าวต่อไปเลยน้องไบร์ท
ว่าความเคลื่อนไหวนี้มันน่าจะมาจากที่คุณวิษณุกางไทม์ไลน์หรือเปล่า กางไทม์ไลน์ให้ที่ประชุมคอรอมอรับทราบอะค่ะ
ครม.ใหม่อาจจะมาทำงานเลยเนี่ยปลายเดือนธันวาเลยนะ
อ่ะ กรกฎา
อ่าปลายเดือน ทำไมผมไปคำว่าธันวามาจากไหน
<laughs> ค่ะ
ปลายเดือนกรกฎาคมกรกฎาคม
ใช่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ถ้าตามไลน์ ถ้าตามไทม์ไลน์ของคุณวิษณุนะคะ
ก็คงจะหมายถึงแต่งตั้งและต้องเข้าถวายสัตย์นะ
ใช่ ก็จะมีครม.ชุดใหม่
อืม
อ่า
อ้าว
ค่ะ
นี่ก็เป็นประเด็นขึ้นมาซึ่งก็อยู่ในความสนใจ เมื่อวานนี้ผมไม่เชื่อเลยนะผมถึงไม่โพสต์
ค่ะ
ไม่โพสต์
หมายถึงเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ทำไมจะรีบไปไหนถึงยังไงก็เหลือต้องเดือนนี่ถูกไหม
ใช่ ไปว่า เพราะวันนี้มันเพิ่งวันที่ ยี่สิบสอง เองค่ะยี่สิบสองมิถุนา
ใช่ หรือยังไง ยังไงก็ต้องรักษาการตามกฎหมายนะน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
ยังมีเรื่องราวให้ต้องทำอีกมากมาย